จะได้ยินแต่โทรศัพท์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทุกทิศทั่วไทยไปกับพลคนข่าวซึ่งวันนี้เป็นเทปแรก เราและทีมข่าวอยู่กันที่วัดเขาพระอังคาร ตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านเจริญสุข ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับความเป็นไปเป็นมาของวัดแห่งนี้มีความเก่าแก่ที่อยู่ในยุคขอมหรือพุทธศตวรรษที่ สิบสาม และ สิบสี่ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพระครูพนมธรรมาภินันท์หรือหลวงพ่อไสวซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเขาพระอังคารแห่งนี้ และอีกสักครู่ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชม บรรยากาศรอบๆวัดแห่งนี้ซึ่งจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
บ้าง ประวัติความเป็นมาของภูเขาพระอังคารประวัติเดิมจริงๆชื่อว่าภูเขาลอย เหตุที่เรียกว่าภูเขาพระอังคารนั่น เพราะว่าตามประวัติลายแทง พระธาตุพนมกล่าวไว้ว่าเมื่อพศแปดได้มีพญาทั้งห้าได้นำอุลังคธาตุของพระพุทธเจ้าไปบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม โดยมีพระมหากัสสปะเถระพระอรหันต์ห้าร้อยองค์เป็นประธาน อีกพวกหนึ่งได้นำอังคารธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานบรรจุไว้บนภูเขาลอยแห่งนี้ คำว่าอังคารธาตุก็คือขี้เถ้า บ้านเราบอกขี้เถ้าที่ เผาพระพุทธเจ้านะเรียกว่าอังคารพระอังคารเมื่อได้มาบรรจุไว้ที่นี้แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็เรียกว่าภูเขาพระอังคาร ตอนสมัยอาตมายังไม่มาก็มีเหมือนเดิม หนึ่งมีพระวิหารของพระสิริยเมตไตรสองมีวิหารเก่าที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทางทางทิศใต้แล้วก็สามก็อุโบสถ สี่ก็ พระปรางที่ดีดน้ำมนต์แล้วก็รอยพระบาทห้าก็คือสถานที่ ประดิษฐาน ของเสด็จปู่วิริยะเมฆนะนี่ แล้วก็อย่างที่ห้าก็คือมีเจวิหารเล็กๆที่ประดิษฐาน เขาเรียกว่าพิฆเนศ
ครับ
แต่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านั้นอาตมาก็เคลื่อนย้ายโดยทำพิธีเคลื่อนย้าย เห็นว่าไม่เหมาะสมบางส่วน
ครับ
เป็นต้นว่าพิฆเนศเสด็จปู่วิริยเมฆก็เช่นเดียวสมัยก่อนก็ไว้ตรงนี้พอเอาตรงนี้ไปทำวิหารให้ก็มาอยู่ได้ก็ประมาณพศสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่พูดถึงจริงๆแล้วอาตมามาตั้งแต่พศสองพันสามสิบห้า สามสิบหกนี่อยู่ภูเขาลูกนู้นเขาเรียกเขาสแกหรือว่าเขารัตนทรงชัย
ครับ
แต่ว่าอยู่มาอยู่มาก็บังเอิญ หลวงพ่อปัญญาได้ศึกหาลาเพศ ไปแล้วก็มีเจ้าวาดอีกองค์หนึ่ง
ครับ
พอเจ้าวาดองค์หนึ่งศึกไปก็หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดทุกวันนี้แหละ
ครับ
พระพระเทพยาจารย์นี่แหละให้มาช่วยดูแลหรือว่ามาเป็นเจ้าวาดที่นี่นะจนท่านก็ให้มีฐานะเป็นเจ้าคณะตำบลของตำบลเจริญสุขด้วยสมัยก่อนก็กุฏิก็อยู่ปนกันไปหมดเลยอยู่หลังเดียวกันกับแม่ขาวพ่อขาวอาตมาอยากแยกเป็นสังฆาวาสพุทธาวาสหรือว่าตรงนี้แยกเป็นส่วนระหว่างโยมกับพระนี่กำลังทำกุฏิ ในหลายหลังจะเป็นโรงเรียนเนาะ
จะเตรียมสร้าง ครับ
จะเป็นโรงเรียนปริยัติแผนกนักธรรมชั้นตรีชั้นโทแล้วก็ชั้นเอกแล้วก็แผนกบาลีด้วย
ครับ
ก็ได้รับสงเคราะห์ ศรัทธาจากกำนันวรเดชเนี่ยจริยะวรกุลหรือว่า เจ้าของบริษัทเบกซีเนี่ยเป็นอุปถัมภ์ใหญ่หรือว่าจะเป็นการสร้างกุฏิสร้างวิหารอะไรก็ตามที่ของที่เพิ่มมาใหม่ๆก็ท่านเนี่ยเป็นกำลังหลักให้นอกนั้นก็คณะญาติโยมมีจิตศรัทธาช่วยกัน นะคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาคือโบราณสถานเนาะเพราะว่าโบสถ์ ของพระเขาอังคารนี่แตกต่างจากที่อื่นทำจริงๆแล้วเราดูจริงแล้วมันจะย้อนยุค ไปสามเขาเรียกว่า เหมือนว่าหนึ่งจะว่าของพม่าก็ไม่ใช่จะของประเทศอินเดียก็ไม่ใช่จะเป็นของพระศรีลังกาก็ไม่ใช่ดูดูเหมือนว่าจะย้อนยุคเข้ากัน
ครับ
อันนี้ก็คงจะสร้างโดย วิปัสสนึกของหลวงพ่อปัญญาอาตมาว่านะเพราะว่าท่านสร้างได้กลมกลืนจากพม่าบ้าง
ครับ
ศรีลังกาบ้างหรือว่าประเทศอินเดียบ้าง
นะครับสร้างลักษณะของ
อันที่จริงแล้วอาตมาถามหลวงหลวงพ่อปัญญานะตอนแกแกศึกไปแล้วว่าโยมว่าสร้างพระที่รอบโบสถ์นี่มีความหมายอย่างไรท่านบอกว่าเป็นปริศนาธรรมคือสร้างพระร้อยแปด
ครับ
ร้อยแปดองค์เนี่ยจะมีความหมายก็พระเจ้าสิบทัศบ้างพระเจ้าสามสิบทัศบ้างหรือเนี่ยที่ท่านสร้างนะแต่อันนี้คือความหมายหลายๆอย่างแต่ว่าอันที่จริงแล้วท่านบอกว่าเวลาสร้างเสร็จพระนั้นร้อยเก้ารูป
ครับ
มีร้อยเก้ารูปรวมนับดูก็ได้นะ ร้อยเก้ารูปไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้
แล้ว อีกองค์นึงมาจากไหนครับ
ก็แกก็บอกว่าไม่รู้มันเป็นอภินิหารสงสัยจะเทวดาสร้างใช่ปะ
ครับ
ตอนแรกก็ช่วยกันทำแค่ร้อยแปดนี่เนี่ยเขาเรียกว่าทำเมื่อก่อนก็เสด็จปู่ก็เอามาตั้งกันไว้ได้มาก็ทำนะจริงๆแล้วประวัติจริงๆแล้วโยมเล่าให้ฟังว่า บอกว่าเหมือนเรานี่แหละอาตมาก็วิจัยว่าเมื่อเขาทำใบเสมา
ครับ
เขาก็ต้องทำบุคคลที่เอาพระอังคารธาตุมา คือใครที่นำพระอังคารธาตุมาคือเสด็จปู่วิริยะเมฆ
ครับ
ทีนี้เมื่อบุคคลสำคัญได้นำมาจากประเทศอินเดียเนี่ย ก็ต้องทำรูปปั้นท่านไว้ให้คนได้มาระลึกถึงว่าบุคคลนี้แหละได้นำพระอังคารธาตุมาประดิษฐานไว้ที่ภูเขาพระอังคารแห่งนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญจึง เราจะเห็นได้ว่าแต่ละวันบางคนก็เอาผลไม้เก้าชนิดดอกไม้ธูปเทียนอะไรไปบูชาท่านโยมบอกว่า จะทำงานบ้าง
ครับ
ลูกหลานจะสอบบ้างหรือว่าแม้แต่ตัวเจ้าของจะสอบผอ.บ้างอะไรบ้าง
ครับ
จะสอบแล้วมันจะไหลลื่นแล้วจะมักจะสำเร็จเนี่ยมักจะสำเร็จนะตรงนี้นะแม้แต่ว่าอาตมาก็เคยลองทดสอบว่า โยมครูคนหนึ่งแกจะสอบสี่เก้าเนาะ
ครับ
อืม มีอยู่สองคนด้วยซ้ำไปนะอาตมาว่าอาโยม
ครับ
อาตมาก็กำลังจะบวชพอดีนะกำลังจะทำงานพอดีโยมมาช่วยทำใบสี ถ้าโยมอยากสอบได้สี่เก้าลองไปอธิษฐานที่เสด็จปู่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าอาตมาไปเหลวไหลนะแกก็บอกว่าสอบได้แล้วสี่เก้าเนี่ยเออ
ครับ ก็เป็นเพราะ
ไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่ามันก็ต้องแรงอธิษฐานด้วยเนาะอืมแต่ว่าเราจะเชื่อทั้งหมดก็ไม่ได้เนาะ
บารมีของ ครับ
แม้บางคนนี่แต่งงานกันเป็นสิบสิบปีนะ
ครับ
อาตมาก็บอกว่าโอ้ไม่ยากเนอะไปขอเสด็จปู่ไปวะสิบปีทีนี้มีคนหนึ่งมาจากอุบลนี่นะก็บอกว่าโยมไม่มาสักทีไปไหนนี่กำลังเลี้ยงลูกนี่จะได้แล้วลูกได้ลูกผู้ชาย <laughs> เออก็แปลกนะอาตมาก็พูดเล่นๆอาตมานี่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระที่งมงายแต่ว่าเห็นความเป็นจริงอะเออเขาแสดงว่าเทวดาเนี่ยโดนจิตโดนใจให้เขาได้เหมือนกันเนี่ยเขาก็มาเกือบทุกปี
เลือนลางหายไป
เพราะบางรูปบางองค์เนี่ยคือพวกมิจฉาทิฏฐิเนาะ
ครับ
คิดว่ามาสแกะแกะเอาใบหน้าบ้างเอาอะไรบ้างของสำคัญนี่นะ
ครับ
ไปแล้วก็อาจจะไปทำผสมเป็นมูลสารทำพระทำอะไรเนี่ยเชื่อกันอย่างนั้น
ครับ
หรือก็ได้ยินได้กล่าวไว้ว่าได้ได้เล่าฟังว่าใบเสมาเนี่ยมูลค่าหาประมาณไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยจะแกะไปขายจริงๆมันขายไม่ได้คำว่ามันเป็นของสงฆ์หนึ่ง ของส่วนกลางหนึ่งทุกอย่างน่ะเป็นของที่หามูลค่าไม่ได้เลยของแผ่นดินน่ะพูดง่ายๆ
ครับ
แม้แต่เขาพนมรุ้งที่เขาไปตีพญานาคเขาบอกว่าหามูลค่าไม่ได้คือมันเป็นของแผ่นดิน
ครับ
อืมมันไม่เป็นของใครนะเรียกหามูลค่าไม่ได้
ครับ
หาหาประมาณค่าไม่ได้แต่คนมันนั่งคิดเข้าใจผิดว่าเอาไปขายมันจะต้องได้เป็นล้านเป็นแสนเนี่ยอันนี้จริงมันไม่ใช่พอทุบละเอียดแล้วมันก็เป็นหินธรรมดามันไม่มีค่าอะไรเนี่ยมีแต่บาปมันมีแต่บาปมีเพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็น
ครับ
บุคคลที่โง่ก็ได้เนาะโง่มากเนี่ยเขาเรียกว่าคิดว่ามาแกะเอาหน้าเอาอะไรไปแล้วจะไปขายได้นี่ ก็ลักเอาไปแหละขโมยเอาไปเนี่ย
ครับ
ชุดจตุคาม
ครับ
มากนะสมัยนั้นนะเอออาตมาก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่นะมีรอยพระบาทด้วยนี่ก็นานพอสมควรเนาะ
ครับ
เออประวัติรอยเสมานี่ก็พอสมควรเหมือนกันนะสมัยอาตมาเป็นเด็กๆเออหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนางรองสมัยก่อนยังไม่แยกนี่เอาไปไม่ได้นะเอาไปเกวียนหักบ้าง
ครับ ครับ
เอาไปไว้ที่วัดไฟไหม้ศาลาบ้างต้องเอามาคืนนี่ใบเสมาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเนี่ยรอยพระบาท
ครับ ครับ
เนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนางรองวัดปกหวานสมัยก่อนนี่
ที่เป็นพระนอนเอ่อสร้างได้ขนาดใหญ่ ตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงฮะอาจารย์
ก็คงคิดว่าพระนอนจริงไม่ใช่ปราง นะเขาเรียกว่าสายญาติ
ครับ
เป็นปรางปรินิพพานหรือปรางปราบมารก็ได้ปรางปราบมารคือสลินทราหูน่ะมันมีอยู่สองปรางที่อาจารย์ปัญญาท่านคิดนะ ก็คือทำแบบเดียวกันคือนอนเหยียดแขนยาวเนี่ยทีนี้ถามว่าสลินทราหูคือสลินทราหูนี่ดูถูกพระเจ้าว่าเล็ก
ครับ
จะเข้าเฝ้าก็ไม่ได้ต้องคลานเข้าไปพระเจ้าก็จึงอธิษฐานจิตให้ให้เป็นองค์พระองค์เนี่ยนอนขวงตะวัน
ครับ
นี่จึงขวงตะวัน อยู่งั้นสลินทราหูเข้ามาก็เล็กนิดเดียวเหมือนมดแดงคลานเข้ากราบพระเจ้า
ครับ
นี่ทีนี้อันนี้ใครเข้ามาเนี่ยก็จะได้กราบเขาเรียกขอพรจากพระนอน
ครับ
นะก็ไม่จำเป็นต้องว่าวันอังคารนะส่วนใหญ่แล้ววันอังคารเนี่ยพระนอนเขาเรียกปรางพระนอน
ครับ
ตรงนี้หรือว่าปรางปรินิพพานที่พระเจ้าดับขันธปรินิพพานแต่บางคนมาว่าปรางสายญาติไม่ใช่นะคนละปรางกันก็มีความหมายให้ คือปราบมารแหละง่ายๆถ้าใครจะมาอธิษฐานว่าทำกิจการอะไรการ ทำงานหากินอะไรไม่เจริญรุ่งเรืองเรามาขอพรนะพระนอนได้เนาะเออมาขอพรหรือว่าจะมานี่เขาเรียกว่าสักการะ
ครับ
นะพระองค์ท่านเพราะว่าเป็นองค์ที่ใหญ่โตสวยงามมากของภาคอีสานเราหลายๆอย่างทุกวันนี้เรื่องเครื่องเทคโนโลยีโทรศัพท์อะไรมันไปไกล
ครับ
เป็นต้นว่าโบสถ์หรือว่าโรงโบสถหรือว่าสถาน ที่ต่างๆที่วัดเขาคานสร้างสร้างนี้มันดูสวยงาม
ครับ
และอย่างหนึ่งใบเสมาแปดทิศเนี่ยเป็นของเก่าแก่ สิ่งเหล่านี้แหละนี่ทำให้จูงใจของต่างชาติที่มาดูแล้วก็มาชมแล้วก็มาถ่ายกัน
ครับ
เนี่ยแต่แต่จริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะลืมเรื่องนี้นะมาเที่ยวเนี่ยแต่คนไทยนั้นนั้นเราจะมาแบบบูชา
ครับมากราบไหว้ครับ
มากราบมาไหว้ พระอังคารธาตุบ้าง มาขอพรเสด็จปู่วิริยะเมฆบ้างมาขอพร พิฆเนศบ้างหรือว่าคน เจ๊กคนจีนอะไรก็จะมาขอพร เนี่ยถามว่าตามต่างชาติเขาก็มาเที่ยวของเขาอะนะ
ครับ
เออตามตามของเขาเนี่ยมันเขาเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเขามา
ครับ
แต่ว่าบางทีบางครั้งเขาก็บางบางคนมาก็รู้บางคนมาก็ไม่รู้เหมือนกันมาก็ใส่รองเท้าเลยนี่จะเห็นว่าต่างชาติแท้ๆเลยไม่นับถือพุทธแท้ๆเลยแต่บางคนเขาก็ถอดรองเท้าอะไรนี่ก็ถือว่าเขาก็ก็ดีเหมือนกันนะบางส่วนนี่อาจจะมาสังเกตเนาะ
ครับ
อืมอันนี้ก็ฝากไปยังไกด์เนี่ยไกด์ที่นำเที่ยวเนาะที่รู้ภาษาสื่อภาษาได้
ครับ
ก็บอกนักท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
มากอย่างโรงโบสถหรือว่าอะไรเนี่ยน่าจะถอดรองเท้านะถอดรองเท้าบอกเขาด้วย บางทีเขียนภาษาไทยเขาก็ไม่ทราบเนี่ยมันมีสองส่วนแค่นั้นนะส่วนจริงๆแล้วคนไทยมักจะมาขอพร
ครับ
<laughs> มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คนต่างชาติมาเที่ยวมาชม
ครับ ครับ
สถานที่สวยงามเนี่ยสวยงาม
ลาพระเดชพระคุณพระอาจารย์ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ในครั้งนี้
ให้ธรรมะข้อหนึ่งคนเราจะทำอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่คิดพัฒนา
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือประวัติของวัดเขาพระอังคารซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเจริญสุขตำบลเจริญสุขจังหวัดบุรีรัมย์กับรายการทุกทิศทั่วไทยไปกับพลคนข่าวแต่วันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ